นครศรีธรรมราชฝนตกต่อเนื่องมีพื้นที่ประสบภัยแล้ว 2 อำเภอ 6 ตำบล 12 หมู่บ้าน ผู้ว่ากำชับทุกพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนายอภินันท์ เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช สั่งทุกหน่วยติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่รับผิดชอบ และพร้อมนำกำลังพลที่เตรียมไว้ทุกอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปฏิบัติหน้าที่ทันทีที่เกิดภัย โดยสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ 4 ธันวาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา จังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่ประสบภัยรวม 2 อำเภอ 6 ตำบล 12 หมู่บ้านโดยที่อำเภอสิชลได้รับผลกระทบ 4 ตำบล 11 หมู่บ้าน โดยที่หมู่ 10 ตำบลเทพราช สะพานข้ามคลองเผียนขาด ประชาชนได้รับผลกระทบ 200 ครัวเรือน วันที่ 6 ธันวาคม ชลประทานจะติดตั้งสะพานแบริ่งชั่วคราว ในหมู่ที่ 1 ตำบลสี่ขีด เนื่องจากน้ำกัดเซาะคอสะพานชำรุด หมู่ที่ 8 ตำบลสี่ขีด เสาไฟฟ้าล้ม รถไม่สามารถสัญจรได้นอกจากนั้นมีน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมเส้นทางจราจร ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชหมู่ 8 ตำบลโพเสด็จ ชุมชนบ่อซับ ชุมชนท่าช้าง น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ 15 ครัวเรือน และมีน้ำท่วมถนนเลียบคลองวังมะพร้าว สูงประมาณ 50 เซนติเมตร สำหรับพื้นที่อำเภอพระพรหม สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 8 ได้รายงานว่าระดับน้ำในลำห้วย เพิ่มระดับขึ้นต่อเนื่อง แต่ยังสามารถระบายได้ดี แต่ต้องเฝ้าระวังท้ายน้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำ มีรายงานน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำหมู่ 3 ตำบลทุ่งใส ได้ทำการประสานพื้นที่เตรียมรับสถานการณ์แล้ว อย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้นำชุมชนที่รับผลกระทบ พื้นที่ท้ายน้ำเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์และเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อเวลา 14:16 น.มีการแจ้งเตือนภัยอพยพหรือพื้นที่สีแดง ในพื้นที่บ้านห้วยหินลับ ตำบลทุ่งใส อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช